สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มิโมวันนี้มาเจอกับ Mibro Watch GS Explorer Smart Watch สายลุยถึกทน เอ๊ะ หรือว่าจะสายไลฟ์สไตล์สวยๆ เท่ๆ cool ๆ ใส่ได้ทุกสถานที่ก็ได้ทั้งคู่นะครับผม เพราะว่าตัวนี้ Smart Watch แต่ว่าเป็น Military Grade เลย แค่รูปลักษณ์ก็รู้แล้วว่าตัวนี้อึดถึกทนแน่นอน แล้วรุ่น Explorer ชื่อก็บอกอยู่ว่าผจญภัยท่องเที่ยวขนาดนี้ แต่เอ๊ะทำไมรูปร่างหน้าตามันสวยหรูดูเหมือนนาฬิกาเข็มที่จะต้องทะนุถนอมใช่ไหมแต่ไม่ใช่เลย ก็ตัวเรือนเนี่ยทำจาก stainless steel สามหนึ่งหก แอล แข็งแรงทนทานหายห่วง จะแกว่งแขนกระแทกทำตกไปชนอะไรต่างๆ โดนเหยียบ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยขออย่างเดียวอย่าหาย เพราะเรื่องความทนทานเนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้ว แล้วนอกจากตัวเรือนนี่กระจก Corning Gorilla Glass ทนการขีดข่วนหรือว่าแข็งแรงกว่าสมาร์ทวอทช์ทั่วไปถึง สี่ เท่าเลยนะ ก็แบบเดียวกับกระจกสมาร์ทโฟนเลยนั่นเอง ไหนๆก็พูดถึงหน้าจอแล้วตัวนี้ให้ความละเอียดที่ สี่ร้อยหกสิบหกคูณสี่ร้อยหกสิบหก พิกเซล คมชัด แน่นอนเขาเป็นหน้าจอ AMOLED ใหญ่ถึง หนึ่งจุดสามสอง นิ้ว แล้วจะคมชัดอย่างเดียวยังไงเวลาใช้งานก็ลื่น smooth เพราะว่าตัวหน้าจอเขาอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง จะใช้กลางแดดไปกลางแจ้งเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะ ความสว่างเขาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย nit เลยถือว่าเยอะมากๆ สู้แสงตอนกลางวันตอนบ่ายแบบ peak ๆได้อยู่แล้ว แต่ตรงนั้นมันก็จะธรรมดาไปใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์วัดแสงมาให้อัตโนมัติ แต่ก่อนจะลงลึกเรื่องสเปคเดี๋ยวของมาดูของในกล่อง แล้วก็ตัวเรือนกันหน่อยดีกว่า นี่จากหน้ากล่องเลย Dual Strap ก็สายที่เขาให้เนี่ยจะเป็นสายซิลิโคนค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าปกติเป็นพิเศษนะ อยากจะได้เบาๆ หรือว่าใส่สบายๆ ก็จะมี woven หรือว่าสายผ้ามาให้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครสายมูอยากจะใส่อะไรที่มันไม่ใช่แบบชาวบ้านเขาเนี่ยตัวนี้ก็หาซื้อมาเปลี่ยนได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
Okay.
ยี่สิบสองมิลลิเมตรมีทาง Shopee Lazada ปกติทั่วไปตรงนี้หาเปลี่ยนได้เลย ส่วนภายในกล่องนี้ก็จะมีตัวเรือนมีสายมีที่ชาร์จ แล้วก็manual นั่นเอง ไฮไลท์เลยตัวเรือนของเรารอบนี้ดูหรูสวยมากๆ ด้านขวาเลยเม็ดมะยมตัวนี้เข้ากับหน้าปัดด้วย สีเงินหรูหราหมาเห่าเม็ดมะยมก็สามารถใช้เลื่อนดูข้อมูลต่างๆ เข้าโหมดอะไรอย่างนี้ ตัวนี้รับจบ แล้วเวลาเลื่อนมันก็มีการสั่นของมอเตอร์ของเขาตัวนี้smooth นุ่มมากๆ หมุนดูข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มด้านบนสาย Explorer น่าจะชอบมีบอกพิกัดเป็นเข็มทิศมาให้เลย พวกนี้เรา custom หรือว่าจะเปลี่ยนเองก็ได้นะ Air Pressure อัตราการเต้นหัวใจ เอส พี โอ ทู การนอนหลับ แล้วก็ Summary โดยรวมนั่นเอง custom ได้หมดอยู่แล้ว แล้วก็ด้านขวาล่างอันนี้ custom มาเรียบร้อย อันแรกที่เขาใส่มาก็จะเป็นการเข้าสู่โหมดออกกำลังกายนะ แต่ของเรานี่ไม่ได้ออกกำลังกายจ๋านะครับผม ก็จะเป็นการปรับโหมดเพลงหรือว่าที่เขาต่อบลูทูธกับมือถือนะ เวลาไปวิ่งก็เปลี่ยนเพลงหรือว่าเพิ่มลดเสียงจากสมาร์ทวอทช์ได้ง่ายๆเลย กลับมาที่ตัวเรือนด้านหลังก็จะเป็นการชาร์จแบบแม่เหล็กเซ็นเซอร์ปรับปรุงรูปแบบมาใหม่นะครับผมตัวนี้ก็จะแม่นยำขึ้น ไม่ว่าจะวัดอัตราการเต้นหัวใจ เอส พี โอ ทู การนอนหลับ หรือว่าคุณผู้หญิงก็สามารถ track ประจำเดือนได้เหมือนกัน และถ้าส่องไปอีกหน่อยเขาก็จะมีเขียนเลย Altitude Stainless Steel นั่นเอง ใครก็เอาเขาไม่ลงนี่นอกจากไขควงเล็กถอดประกอบ แล้วก็กลับมาที่ด้านบนตัวเรือนคือขอบเขาสวยมากๆ นอกจากจะหรูหราแล้วก็ยัง protect หรือว่าปกป้องหน้าจออีกขั้นหนึ่งด้วย แล้วก็ตัวเรือนไม่ต้องซื้อ ดี แอล ซี นะมีมาให้ เฮ้ย ไม่ใช่โหมดพิเศษ ตัวนี้ก็จะเป็น Diamond Like Carbon Coating หน้าจอก็แข็งแรงระดับเพชรเลยทนรอยขีดข่วนใส่กระเป๋าใส่กางเกง วิ่งกุ๊ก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 หนีสายตรวจเขย่าเขย่าไปได้เลย ไม่เป็นรอยแน่นอน แล้วก็อัดมาแน่นหนาขนาดนี้สมาร์ทวอทช์ทั่วไปเนี่ยเขาจะกันน้ำได้ที่ ห้า เอ ที เอ็ม หรือว่า ห้าสิบ เมตรนะ แต่กับตัวนี้ สิบ เอ ที เอ็ม เลยหรือว่า ร้อย เมตร ใครใส่ไปเล่นไตรกีฬาไปลุยโคลนหรือว่าเลอะอะไรเขอะๆมาไม่ต้องล้างน้ำแล้ว เอาไอ้ที่ฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยจัดไปได้เลย ตัวนี้ทนได้ไม่มีปัญหาแน่นอน อันนี้เราก็ใช้งานมาอาทิตย์กว่าแล้วนะแบตเหลืออยู่เนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ใช้งานเยอะแหละปรับเปลี่ยนแต่งนู่นนี่นั่นข้อความก็เข้ารัวๆแต่ถ้าเกิดไม่ได้จะมารีวิวแบบเราเนาะออกกำลังกายวันละครั้งตัวนี้ สิบสี่ วันหรือว่า ยี่สิบ วันเนี่ยอยู่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครติดสมาร์ทวอทช์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ชาร์จทีนึงก็ถือว่านานมากๆกว่าที่เราใช้อยู่ปัจจุบันแล้วนะก็ตัวนี้แบต
Okay.
สี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นั่นเอง พูดถึงการออกกำลังกายตัวนี้ก็รับจบครบทุกอย่างมีมาให้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงเขาจัดหมวดหมู่มาให้เรียบร้อย หรือว่าใครขี้ลืมแบบเราตัวนี้ก็สามารถ detect auto ได้เลยกว่า เจ็ด แบบนะ หรือว่าใครสายสุขภาพชอบดู Data ดูข้อมูลตัวนี้ก็มีมาให้ครบ ไม่ว่าจะวินาทีนาทีหรือชั่วโมง ใช่ตัวนี้ก็มีทั้งอัตราการเต้นหัวใจ เอส พี โอ ทู วี โอ ทู Max ความเหนื่อยล้าหลังจากเราออกกำลังกาย หรือว่าโหค่าอีกเพียบเลย จะให้ list แบตกล้องน่าจะหมดก่อนตัวนี้คือยิ่งออกกำลังกายเนี่ยค่าที่เขาโชว์มาให้ก็เยอะมากๆเลยนะ รวมถึงระยะเวลาที่เราจะต้องพักหลังจากเราออกกำลังกายเนี่ยกี่ชั่วโมงจะได้ไม่หนักเกินไป ตัวนี้ก็มีบอกมาให้เหมือนกันนะ ก็เขาใช้เป็น Six Beat Motion Algorithm วิเคราะห์ทั้งการเคลื่อนไหวข้อมูลการดูดซึมออกซิเจน วี โอ ทู Max ระยะเวลาการฟื้นตัวปริมาณการออกกำลังกาย แล้วก็ประสิทธิภาพการออกกำลังกายของเรานั่นเอง
แล้วเห็นจอกระพริบอันนี้ไม่ได้เป็นที่สมาร์ทวอทช์นะ เราอัดวิดีโอมาคลื่นความถี่ไม่ตรงกัน
ที่โชว์มาหลังจากออกกำลังกายก็จะเป็นเส้นทางที่เขา track ได้นั่นเองเนาะก็ตัวนี้เขามาพร้อม Dual Band จี พี เอส ในตัวเลย ก็ตัวที่เขาระบุตำแหน่งเนี่ยก็จะรองรับทั้ง จี พี เอส GLONASS เปยตู Galileo แล้วก็ คิว แซด เอส เอส นั่นเอง ไม่จำเป็นจะต้องเปิด Smart Watch หรือว่าใช้คู่ Location ใน Smart Watch นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูข้อมูลลึกๆเนี่ยก็ดูผ่านแอปได้เลยดูง่ายมากๆ แล้วสำหรับใครสาย Adventure ตัวนี้คือเหมาะเลย ไม่ใช่แค่แข็งทนถึกแล้วนะ ตัวนี้บอกข้อมูลสภาพอากาศครบเข็มทิศ Elevation ระดับความสูง Altitude Air Pressure อะไรเงี้ยมีหมดดูได้ผ่าน Smart Watch เลยไม่ต้องไปดูดาวลูกไก่กันแล้ว เห็นแล้วเปลี่ยนหน้าจอบ่อยๆ ในแอปเขามีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วแต่ละอันนะโหทำมาโคตรสวยเลย หรือว่าคุณพ่อบ้านก็สามารถมาเปลี่ยนรูปเป็นคุณภรรยาก็ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ Custom Dial หรือว่ารูปได้หมดเลย แล้วก็พูดถึงการโชว์สถานะต่างๆ ตัวนี้เปลี่ยนรูปแบบการดูแอปได้ สาม แบบนะไม่ว่าจะเป็นแบบ list เป็นแบบ waterfall หรือว่าเป็นแบบ cloud กลุ่มก้อนเมฆตัวนี้ก็ทำได้หมดเลยนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายตัวนี้มีเครื่องคิดเลขมาให้ในตัวด้วยเวลาไปกินข้าวเราต้องหารหรือว่าคิดเลขเร็วๆตัวนี้ก็ ทำจากข้อมือได้เลย การใช้งานก็โคตรง่ายเลยจากซ้ายไปขวาทีนึงหน้า dashboard ของเขา custom ได้หมดดูก็ง่ายสีสันสวยสด หรือว่าจะปัดจากล่างขึ้นบนก็โชว์ข้อความโชว์ noti รองรับภาษาไทย อ่านง่ายตัวหนังสือไม่กระโดดแล้วก็ใหญ่ด้วย ปัดบนลงล่างก็สามารถเซตตัวเรือนแบบเร็วๆได้เลย ไม่ต้องเข้าไปเซตในแอปแล้วก็ปัดซ้ายขวาทั่วไปอันนี้ก็เซตได้หมดนะจะให้โชว์ฟังก์ชันไหนบ้างอันไหนใช้บ่อยก็เอามาเรียงเลย ส่วนของเราเรียงกันเป็นตับเลย ใช้มันเยอะมาก โอเค โดยรวมแล้วก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ ของเราถึงแม้จะไม่สาย adventure ไม่ได้ลุยอะไรเยอะแยะ ไม่ได้ใช้ระดับ military grade อะไรขนาดนั้น แต่งานเรานี้ก็ชนบ่อยกระแทกบ้าง ตัวนี้ก็หายห่วง มันก็โคตรจะทนเลย ส่วนใครสายไลฟ์สไตล์ทั่วไปใส่สวยๆ ปรับหน้าจอได้เยอะ tracking การออกกำลังกายดูประวัติสุขภาพต่างๆ ดูไม่รู้เลยว่าระดับ military grade นะ คือมันแบบ เหมือนสมาร์ทวอทเข็มที่มันแบบถอดออกมาใส่ถ่านอะไรประมาณนั้นเลยนะ ในส่วนของราคาก็จะอยู่ที่ สามพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง ถือว่าได้สมาร์ทวอทตัวจบครบทุกฟังก์ชันเลยแถมทนทานใช้ได้ยาวๆ ข้อเสียคือไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนจนกว่าจะหาย อึดถึกทนขนาดนี้ โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย